สบายดี มื้อนี้บ่าวรถได้มาพ้ออ้ายเพิ่นเนาะเพราะคือเห็นแบบว่าคลิปที่แบบว่ามีการแจ้งความกันหั้นนะอ้ายแบบว่า
อ๋อ
น้องก็ย้านหั้นนะแบบอยากรู้หั้นนะ
อ๋อคลิปบอกว่านี่
แม่นๆ
ที่มีการออกมาบอกว่าใส่ลายเขาบอกเองไงใส่ลายบุคคลที่บอกว่ามามีการข่มขู่นี่บอก
แม่น แม่น
เอาตัวคืออยากเปียกคู่เรื่องนี้
เพราะว่าอยากรู้เรื่องนี้ก็คือแบบว่าน้องเฮ็ดคลิปน้องก็ย้านถูกหั้นนะสมมุติว่าเฮาเฮ็ดน้องสิเฮ็ดคลิปก็ยังบ่รู้
อ๋อ ระแวง
ระแวงย้าน
ระแวงอย่าโดนลิขสิทธิ์
แม่น
อ่ะ นี่อาจจะบอกก่อนเลยครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี
สบายดีอ้าย
บ่าวรถนะครับวันนี้นะครับก็เป็นที่ดีใจที่น้องให้ความสนใจในเรื่องราวของการ ละเมิดสิทธิ์นะฮะจากคลิปวิดีโอก่อนหน้าที่บ่าวโมดทำคลิปของคาเมนบอยแล้วมีการแจ้งลิขสิทธิ์นะฮะนำวิดีโอออกแล้วมีการพูดคุยกันเพื่อขอข้อต่อรองเป็นเงินเพื่อการแจ้งถอนสิทธิ์ลิขสิทธิ์นั้นนะครับและผมก็ได้ไปไปเอ่ยถึงบุคคลหนึ่งที่มีการ คาดคะเนและคิดว่าเขาเป็นคนทำ เนี่ยเมื่อวานเมื่อก่อนเราได้รวมตัวกันสี่ สี่คนห้าคนนะมีผมมีบ่าวตูมีบ่าวต้นบ่าวแจ๊บบ่าวบ่าวยอดได้ทำคลิปและเปิดโปงนะฮะยูทูบเบอร์ดังนะที่ทำ TikTok นะฮะแล้วก็น้องก็ได้ดูเนาะ
ได้ได้เบิ่งอ้าย
ได้เบิ่งได้เบิ่งได้ดูนะฮะแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
แม่นๆได้เห็นอยู่
ซึ่งพี่อยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มีคนมารายงานลิขสิทธิ์ช่องฟี่คือคนบุคคลเหล่านั้นน่ะไปแอบอ้างว่าเป็นบอยเขมรได้นำคลิปบอยเขมรไปลงช่องของเขาก่อนเพื่อเป็นลิขสิทธิ์ของเขาช่องเขาเปิดนะวันที่เกิดเรื่องกับกับพี่นะวันนั้นสี่วันที่เขาเปิดแล้วเขามารายงานและเราได้เห็นว่า
อ๋อ
เขาไปรายงานหลายๆคน รายงานช่องบ่าวแบรี่ช่องบ่าวบุญยู่และน้องเดียสาวลาว
อ้ายอ้ายก็ถูกถูกรายงานคือกันบ่
โดนคนแรก
อ้ายโดนคนแรกเลย่
แน เนี่ย
โดนแบบว่าอั่นรายงานช่องบ่
รายงานช่องเพื่อปิดช่องและถ้าคุณโดนอีกหนึ่งแดงสองแดงคุณจะปลิวเลยช่องของคุณและเราก็ตกใจแล้วก็ไปคุยกับเขานะฮะและเป็นที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือเราเห็นว่าอีเมลที่มารายงานพวกเราเนี่ย
เป็นอีเมลเดียวกัน
เป็นอีเมลเดียวกัน นะและเราก็ไปเห็นว่าการรายงานช่องเนี่ย มันไม่สามารถแก้ได้ เนี่ยคนอื่นไม่สามารถแก้ช่องได้นอกจากบุคคลที่รายงานจริงๆ
ก็ แต่แต่คนที่รายงานช่องของอ้ายนี่เป็นคนเขมรหรือคนไทยหรือคนลาวอ้ายคิดว่านะ
คือเราแรกๆเราคิดว่าเป็นบอยเขมรแต่เรามาเห็นอีเมล อีเมลที่บอกว่าเป็นคนลาวลำลำมาบ่าวลาว ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับบอยเขมรด้วยความที่เราสังเกต เนี่ยแล้วเราไปเห็นว่าลำมาเนี่ยไปรายงานช่องหลายๆคน และหนึ่งในนั้นอ่ะมีบุคคลที่เสนอตัวว่าสามารถแก้ติดแดงนี้ได้
อ๋อก็คือแบบว่ามีบุคคลแบบว่ายูทูบเบอร์ช่องช่องหนึ่งอะเนาะ
อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ว่าตรงๆแบบว่ายูทูบเบอร์ช่องหนึ่งแบบว่ารับแก้แก้ไข
อ่า อ่าและเราบอกว่าการแก้ไขนี่ไม่สามารถแก้ได้ต้องเป็นการแก้ด้วยบุคคลที่รายงานเท่านั้นแต่เขามีการตกลงกับน้องคนนั้นแล้วด้วยการตกลงจ่ายเงินกันแล้วนะและก็มีการแก้ได้โดยเรารู้จักว่าอีเมลที่ส่งมาในวันเดียวกันมีรายงานที่แจ้งปิดช่องลิขสิทธิ์และมีการรายงานปลดลิขสิทธิ์ นะฮะและก็เลยโทรไปหาน้องเขาก่อนก่อนที่จะทำคลิป น้องเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้ เนี่ยซึ่งมันแย้งกับการที่เราได้เห็นอีเมลแจ้งมาว่ามันทำได้ปลดล็อกแล้วอ่ะพอเราจับได้ปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาแค่ นำเสนอเรื่องราวของการอุทธรณ์ไป ซึ่งการอุทธรณ์มันใช้เวลาวันสองวันนู้นนะ กว่าจะได้รับผลแต่ว่าช่องมันโดนปลดล็อกไปแล้วมันคืออะไร พอสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่า รายงานไม่ได้อ่ะคุยกับเรา นะเขาเขาหาข้อแก้ตัวแล้วเขาก็บอกมาอีกว่า เขาติดต่อไปหาบุคคลที่ เป็นเจ้าของอีเมลและเป็นเจ้าของช่องเพื่อจ่ายเงินอ้าว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามีพิรุธ
แบบว่า
มีพิรุธ เขาก็มาทำคลิปแก้ตัวบอกว่ามีสามช่องทางอธิบายให้พี่แล้วพี่ไม่เข้าใจซึ่งการอธิบายของเขาน่ะมันไม่ชัดเจนและมันทำให้มีพิรุธ
อ๋อ
นะฮะ อันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องอยากพูดและสิ่งที่พี่อยากจะเตือนน้องนะฮะว่าการทำคลิปเนี่ยเราอย่าเอาคลิปบุคคลอื่นมาทำในช่องของเราเว้นที่แต่เราไปขออนุญาตเขาก่อน แต่กรณีของพี่นี่คือคลิปบอยเขมรนี่ใครๆก็ทำ
แม่นเพราะว่าน้องก็เห็นแบบว่า YouTube แบบหลายๆช่องที่เอาไปเฮ็ดอะนะ
อืม อืม
แต่แต่ที่ถูกนี่ก็คือถูกแต่
ช่องบ่าวพวกคนเดียว
ของอ้ายเนาะ
อ่าโดนอยู่คนเดียว
แล้วก็ของ โอ้แต่ว่า
นะเห็นไหมสงสัย
แต่ที่สงสัยเนี่ยเพราะว่าเห็นเห็นหลายช่องเลยนะแบบว่า
อืม
YouTube แบบ
อืม
ยูทูบเบอร์ลาวที่เฮ็ดเกี่ยวกับแบบว่า เขมร
เขมร
แต่ถึกแต่อ้ายเป็นคนถูก
ทำไม ทำไมอายถือผู้เดียวอันสงสัย
คนเดียว แม่นแม่น
ก็นั่นแหละอายก็สงสัยคือกันนะฮะจนวันนี้นะฮะเราก็มีการอ่า เปิดเผยแฉบุคคลที่ทำเนี่ยโดยเราเห็นว่าบุคคลนี้แหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังของการทำ เนี่ยนอกจากวันนี้นะเรายังมีหลักฐานเด็ดเนี่ยเพราะว่าบ่าวไปแจ้งความแล้ว
ก็คือที่ที่ไป มีมานี่อ้ายไปแจ้งความมาแล้วไว้แล้วบ่
แจ้งความแล้วแล้วก็มีบุคคลที่ นะฮะ เกี่ยวข้องกับอีเมลนั้น นะฮะไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะฮะซึ่งพรุ่งนี้เราจะมีคลิปที่เป็นหลักฐานที่
มีแบบว่าหลักฐานชิ้นใหม่ออกมาเนาะ
อ่า อ่าชิ้นใหม่ซึ่งตำรวจเขาน่าจะแบบสันนิษฐานและมันไม่ยากนะสำหรับเขาเนี่ย
แต่ว่า
เจ้าของอีเมลเขามาเองมันไม่ได้ยากเลยครับในเรื่องราวแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ นะเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยฮะคุณบุคคลเหล่านี้และมีประวัติการทำเช่นนี้มาก่อนหลายต่อหลายครั้ง นะฮะและบุคคลที่คุณทำเนี่ยยังพยายามบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำแฉไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยพยายามบอกแล้วว่า พยายามกล่าวหาพวกเราพี่ๆหลายคนว่าไปรุมกระทำเขาไปใส่ร้ายเขาถ้าคุณคิดว่าคุณโดนใส่ร้ายคุณไปแจ้งความก็แล้วกัน
เขาหาว่าพวกอ้ายนี่ไปใส่ร้ายเขา
แน่
แต่สุดท้ายอ่ะเขาลักเฮ็ดอ้าย
เขาบอกว่าอ่ะเขาไม่ทำแน่นอนบุคคลที่รู้จักกันเขาไม่ทำเขาอาจจะบงการให้คนข้างๆทำ
ก็คือแบบว่าน่าสิแบบว่า
ก็เป็นได้
เขาเป็นคนเฮ็ดแต่เขาบ่ได้เอาเมลเขาเฮ็ดเอาเมลคนอื่นประมาณนี้บ่
แม่นเหมือนเอาเมลคนอื่นไปทำไปหากินแบบนี้ กระทำร้ายคนอื่นไปซ้ำเติมคนอื่นแบบนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับคลิปที่เราออกไปนะเป็นเรื่องราวของการตอบโต้กันนะการตอบโต้ของบุคคลที่ไปหากินหรือว่าไปทำร้ายผู้อื่นโดยการเอาอีเมลไปรายงานช่องเขานะครับแล้วทีนี้น้องคิดว่าแบบนี้มันยุติธรรมไหมบอ
บ่ยุติธรรมเนาะ
อ่ะแล้วความคิดเห็นน้องคิดอย่างไรมันเหมาะสมหรือบ่ที่การเห็นแบบนี้
เพราะว่าหนึ่งที่เฮาแบบว่าเฮ็ดแบบนี้เนาะก็คือแบบว่าบ่ยุติธรรมเพราะว่าเฮาก็เป็นแบบบ้านเดียวกันแล้วก็มาเฮ็ดกันจังซี่แล้วก็อาชีพเดียวกันนั่นนะบ่น่ามาแบบมาเฮ็ดกันแบบนี้น้องคิดว่า
อ่ะหลายๆคนก็สงสัยว่าเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าคือหลักฐานนะท่านผู้ชมครับหลักฐานของอีเมลนะฮะคืออีเมลมันชัดเจนเลยครับอีเมลที่คุยกับบ่าวว่ามันชัดเจนนะครับว่าเป็นอีเมลคนนี้และก็ทำไมบุคคลที่มาแก้เนี่ยมาแก้ช่องติดแดงเนี่ยต้องมีหลักฐานมาอธิบายเพราะคุณไม่มาอธิบายคุณก็จะกลายเป็นคนที่ผิดสุดท้ายแล้วคุณจะไปให้ข้อมูลและแก้ตัวในชั้นศาลนะครับแล้วน้องเห็นคลิปน้องตกใจไหมตกใจปะ
ตกใจอ้ายเพราะว่าตกใจแบบว่าสมมุติว่าก็คือแบบว่าน้องก็เคยคิดว่าสิเฮ็ดแบบอยากลองเบิ่งนะแบบเกี่ยวกับแบบ
อืมอยากทำคลิป
แม่นเกี่ยวกับเขมรนี่นะ
โจมตี คนเขมรที่
แม่น
ที่มาด้อยค่าประเทศไทยคือปกป้องประเทศไทย
แม่น แม่น
ตอนนี้กล้าทำบ่
บ่กล้าน้องย้านเพราะว่าแม่นน้องกำลังเฮ็ด
อ่าลองยา
YouTube ใหม่แล้วก็ยังบ่รู้เกี่ยวกับแบบ YouTube เนี่ย
อืม
ย้านถูกย้านถูกปิด
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับน้องๆที่เขาอยากจะทำอยากจะโชว์ความสามารถอยากจะปกป้องประเทศไทยและหลายคนท้อและไม่กล้าที่จะทำเพราะฉะนั้นคุณนะฮะคุณทำให้น้องๆตัดอนาคตเขาตัดความรู้สึกตัดความสามารถของเขาคุณรู้ตัวไหมนะครับเงินมันสำคัญสำหรับคุณไหมเท่ากับการส่งเสริมเพื่อนเดียวกันนะ
ก็คือแบบว่าสมมุติว่าน้องทำน้องเฮ็ดเนาะแต่ขนาดอ้ายเป็นแบบว่า
อืมทำมาก่อนเก่งแล้วยังยังโดน
ช่องใหญ่แล้วแหละแม่นก็ยังถูกอะนะแต่น้องกำลังสิเฮ็ดนี่ก็คิดท้อคิดย้านอะนะคิดย้านถูกลิขสิทธิ์นั่นแหละ
อืม อ๋อก็อ่าอยากแนะนำก็แค่ว่าให้น้องนะนำคลิปมาอย่าเอาคลิปคนอื่นมาถ้าเอามาก็ไปขออนุญาตเขาก่อนนะ
โดย
มันจะต่างกับเคสของอ้ายนะเพราะฉะนั้นเลือกคบคนนะบ่าวโบเชื่อว่าสายตาเรามองคนออกว่าคนคนนี้เป็นยังไงไม่สามารถให้ใครมาจูงจมูกเราได้นะครับคลิปวิดีโอเนี้ยเราก็ทำคลิปมาเพื่อจะให้น้องๆที่ได้ดูคลิปนะครับแล้วก็บอกสอนด้วยนะ
โดยขอบใจ
บอกสอนด้วยว่าการกระทำแบบนี้มันมันมันไม่ดีและมันเป็นการเอาเปรียบคนอื่นเป็นการกดคนอื่นเป็นการยกตัวเองให้สูงมองคนอื่นต่ำนะพฤติกรรมที่มันเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับหลักฐานนี่ก็มีนะครับคุณบอกว่าคุณไม่เป็นคนทำนะก็แล้วแต่นะครับเนาะน้องมียังอยากจะฝากบ่
ก็อยากฝากแบบแบบ YouTube ใหม่ที่เฮ็ด YouTube ใหม่ก็บ่อยากให้ เอาคลิปของคนอื่นมา react บ่เขาเอิ้น react หน่อยเนาะ
อืม
เอาเอาคลิปของอื่นมา react เนาะเพราะว่าย่านถืกลิขสิทธิ์คือคืออ้ายเพิ่นนี่แหละเนาะ
อืม
แต่อ้ายเพิ่นยังถืกเนาะก็คือน้องสิเฮ็ดน้องก็ย้านนั่นนะ
อืม
ก็ขอบใจอันหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
ยินดีน้องยินดียินดียินดีนะยินดียินดีกันพบปะกันมาอีกเนาะ
ขอบใจหลายๆ
อี พี หน้าบ่าวหลดสบายดี
สบายดีอ้ายขอบใจหลายๆ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโรดเด้อขอบคุณครับ